แค่เก็บมันให้หมดเท่านั้นเองนะ
โอ้บอกแล้วไม่มีอะไรได้มาเปล่าหรอกจะไม่เข้าใจเหรอของฟรีไม่มีในโลก
ปัดโทษฉัดสุง
ไม่ว่าของควรกินหรือของไม่ควรกินถ้ากินทุกอย่างโดยไม่แยกแยะบอกแล้วใช่ไหมมาระวังท้องมันจะเสียโครกคลาก
ใช่ ไม่ได้เกี่ยว
นอนเถอะเรานอนดีกว่า
โอ้ย นี่
มานะมีชูมานอนนะนอนโอ
ไม่ใช่นะโอ้ยจริงๆตรงนั้นมีจ้ริงๆข้าไม่ได้หลับข้าไม่ได้ละเมอ
น่ารักมากเลยโอ้
พี่ยูริ พี่ยูริ เป็นอะไรอะ เพราะ เจ้านั่นแหละ
เอาละ ถ้าเขาตายแทนเจ้าตายแทนเจ้าจริง แล้วจะให้ทำไงได้ล่ะ ถึงยูรีตายอย่างน่าสงสาร แต่เมื่อเขาตายแทนเจ้าแล้ว ตอนนี้เขาก็ต้องกลายเป็นมุกกูจริงๆแล้ว
ยูรี ชาติหน้าเจ้าจะเกิดมาดีกว่านี้นะ ช่วยชีวิตคนก็มีบุญ ฟ้าท่านย่อมรู้ดี เกิดชาติหน้า ไปเกิดเป็นลูกรักบ้านคนรวยเขานะรู้ไหม
ข้าขอโทษ ข้าต้องตาม จับคนแล้วที่มันฆ่าพี่ ให้มาให้ได้เลย พี่ยูริ พี่ยูริ
บุกู บุกู ฝันถึงยูรีเหรอ
คงเพราะกำลังจะไปนางๆแล้วมั้ง เลยฝันถึงพี่ยูรีอยู่บ่อยๆ
พระเจ้าน่ะดื่มจนเมามากกว่านี่แน่
โอ้ยจริงด้วยสิ
นั่งเรือไปไม่ได้หรอก
ทำไมข้าอุตส่าห์ได้มันมาแล้วนี่
ไม่ใช่ป้ายผ่านทางนางๆเป็นของโกคุริยอน่ะ
อ๋อ แต่ละเมืองไม่เหมือนกันเหรอ แล้วจะเอาไปคืนเขาหรือเปล่า
เพราะยังไงเราอาจต้องผ่านโกคุริยอ เราจะอ้อมไปทางบก ผ่านเลี้ยวตรงกับโกคุริยอ พกป้ายไว้ยังไงก็ไม่เสียหายเนี่ย
ถ้าไปโกคุรยอ ข้าอยากไปเห็นเมืองกุ๊กแนสักครั้ง ถ้ามีเวลานะ
ทำไมอยากไปล่ะ
เมื่อก่อนตอนเด็กๆองค์ชายเคยชวนข้า ไปเป็นองครักษ์ของเขา
ว้าว ฮะ ฮะ เฮ้ย
เจ้าเน่ะเก่งสุดยอดไปเลยนะ ข้าไม่เคยเจอผู้หญิงอย่างเจ้ามาก่อน
ข้าน่ะเป็นจอมพลังที่สุดในโลกยอดหญิงจอมพลังที่กล้าเชือดเนื้อชอป้าอ๋อง
เจ้าเป็นผู้หญิงอาจดูไม่ค่อยเหมาะ แต่เจ้าอยากไปโกคุริยอกับข้าไหมมาเป็นทหารองครักษ์ข้า
เพราะไม่อยากให้พี่กลายไปเป็นขันที ข้าก็เลยปฏิเสธเข้าไปอ่ะ
นี่เอาอีกแล้วนะ
ก็มันจริงนี่นา ต้องไปล้างหน้าแล้วเดี๋ยวต้องไปลาอาจารย์ ลาหัวหน้ากับท่านน้าด้วย โอ้ย
มันเร็วๆๆๆอุ้ยชักช้าเร็วค่ะโอ้ย
เฮ้ย นี่
ใจเย็นใจเย็นเร็วๆ
ไป
พวกข้าไม่ใช่ขโมยนะไม่ใช่
เอาลง
นายท่านพวกข้าเป็นนักแสดงนะไม่ใช่หัวขโมยแน่
ใช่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 โอ้ย
คงจะเป็นการเข้าใจผิดแน่เลยนายท่านขอให้ท่านช่วยไปอธิบายกับใต้เท้ายูลุงด้วยนะครับ ว่าข้าไม่ใช่ขโมยพวกข้าเป็นนักแสดง
ใช่
เป็นนักแสดงจริงๆ โอ้โห พวกเจ้าไม่เคยเห็นเพชรนิจินดากันหรือไง ฮะ
คือ ไม่รู้ว่าฝันไปหรือเปล่าแต่ข้าน้อยได้เห็นเจ้าค่ะ แต่ว่า ข้าน้อยไม่ใช่คนโลภมากรู้ว่าเป็นของที่เอามาไม่ได้ก็เลยไม่ได้แตะต้องเจ้าค่ะแล้วก็กลับไปนอนต่อ
โอ้โหเป็นความจริง เอาเถอะ ข้าจะถือว่าเจ้าพูดความจริง ค้นกระเป๋าพวกมัน ถ้าค้นไม่เจอก็แล้วไป แต่ถ้าเจอแล้วพวกจะตายแน่ ได้
ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะฮะโอ้ยแย่แล้ว
โอ้ไม่ได้เก็บมาแน่นะ ถ้าเก็บมาแล้วตายแน่เลย
ฮะ
ฮะ
ไม่ใช่นะ ไม่ จริง ไม่ใช่ มันมาอยู่นี่ได้ยังไงไม่ใช่อ้า
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยนี่ท่านเฮ้ยอย่านะ ทำอะไรกันเนี่ยฮะโอ้
โอ้
นี่ท่านทำอะไร
พวกเจ้าเคยฝึกกายกรรมมาก่อน ถ้าหากทาน้ำมันเอาไว้คิดจะแหกคุกออกไปคงยาก หนีไปไหนไม่ได้เลย
อ๋อ
ไม่ใช่นะนายท่าน ไม่ใช่ ชาชาสูงก็เปล่านะข้ายังสั่งสอนเด็กเลยว่าอย่าขโมยของข้าถูกใส่ร้าย ข้าถูกใส่ร้ายจริงๆนะข้าไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำ
ดูสถานการณ์ตอนนี้ไม่ว่าจะทำหรือไม่ มันไม่สำคัญอีกแล้วล่ะ
แล้วที่สำคัญมันอะไรล่ะชาชาทรงอะ
ข้าวันนี้ คงเป็นแผนที่ถูกวางเอาไว้แต่แรกแล้ว
ฮะ
ในเมื่อเขาตั้งใจอ้าปากเสือรอไว้ที่นี่ เราไม่ควรเข้ามาเองต่างหาก ใช่ไหมครับนายท่าน
ขอหัวเราะก่อน <laughs> ชีวิตคงลำบากต้องดิ้นรนมามาก ถึงเข้าใจได้ไวนี่
ทำไมต้องทำให้เรื่องมันยุ่งยากด้วย แค่ว่าเราขโมยแล้วจับเรามามันก็หมดเรื่อง ไม่ต้องเอาของมาโปรยไว้หน้าบ้านหรอก
ถึงเป็นเดิมพันที่คนตกลงกันไว้แล้ว มันก็ควรจะทำให้สวยหน่อย เพราะไม่ว่ายังไงผู้เจ้าก็เป็นขโมย ไม่ใช่ใส่ร้ายผู้เจ้าอย่างเดียวนะ